ปลาเคลื่อนครับบ้านดงบังจังหวัดกาฬสินธุ์
หม่ำไข่ปลา
อ๋อ อันนี้เพิ่นเป็นหนังสือ
ไม่ใช่
ส้มปลาตองอ๋อปลาตอง
เป็นอันนี้เป็นไข่ปลายังครับ
ไข่ปลาผสมค่ะไข่ปลากับเพื่อนไข่ปลา
อ๋อปลา
แน่ไข่ปลาจีนแน่ค่ะ
ไข่ปลารวมๆนี่ป่ะครับผัดจีน
เป็นกะทิไหมค่ะ
อันนี้เป็นแล้วเหรออันนี้
เอาไปหาหมอ
ส้มปลาจีน
โอเค
ปลาจีนครับ
จ้าจ้า
แบบชิ้น
โอเค
ตัวนี้ร้อยห้าสิบอันนี้ร้อยยี่สิบสามกิโล
อันนี้ยังจะ
พวงละสามพวงสองร้อยค่ะ
ปลาอย่างหนึ่งปลากด
ปลาอันปลานวลจันทร์แม่
เอานี่ครับมัมไข่ปลาโลหนึ่งโลอร่อยมาครับ
ทำสองถุงทำถุงเดียวค่ะ
เอาสองแล้วเนาะแบ่งแบ่งเป็นสองถุง
ก็ละสมปานไหนเด้อค่ะเฮ็ดสุกพอดีแซ่บเลย
เอามืออุ่นแล้วครับว่าที่ตัวที่กลับเป็นสามมือคุณละ
เพราะว่านี่มันยังว่าเป็นแล้วมันก็สิเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีแดงอีกเด้อค่ะอ่าเอาไว้ข้างนอกอีกจักคืนนึงก่อน
อันไหนเป็นแล้ว
อ่าเบิดค่ะแล้วมีแต่จะหม่ำใส่
อ๋อ
มีแต่เฮ็ดหมูว่านนี่ผสมดีจ้ะ
ร้านปลาสด
เอาลองอันนี้ไปซิมมึง
เอาร้อยนึงบ่ค่ะ
จ้ะเดี๋ยวหนูจ่ายกันเลย
คือบอกไปย่างแล้วอันว่าอยากลอง
เพิ่นว่าสามแพ็คร้อย
อ๋อโอเค
คนละอย่าง
ตัวใบยังก่อนนะ
ปลาตองค่ะ
ห่อใบตอง
อันนี้ก็เป็น
มีแบบแพง
ร้อยหกสิบได้ไหนปลาส้มมันนี่ได้ละบ่หันอันนี้โลเท่าไหร่นี่ปลาจีนนี่ได้ละมันเสีย
แม่น
เอาทองทองมันนะ
มันจะ
เออ
จะชิ้นโลครับ
สี่นะ
ประมาณคันชิ้นใหญ่ๆสิก็ประมาณห้าห้าชิ้น
เออได้หลายอยู่
จ้ะนี่โลโลกว่า
แซ่บอยู่บ่
แสบอยู่แสบแสบ
ไม่ได้ใส่สารกันบูดมันต้องอยู่
เออมันต้องอยู่ในความเย็นอยู่แล้ว แต่ถ้าเรา
ข้างนอกก็เป็นอาทิตย์ก็ได้ แต่ว่ามันจะเปรี้ยวไปหน้าค่ะ มันก็จะส้มขึ้นเรื่อย
เออ มันก็สิเปรี้ยว แต่ว่าเขาใส่ให้ตู้เย็นมันก็บ่เปรี้ยว
โอเค
ๆมันตอนนี้มันจะเป็นสีส้มๆแบบนี้ มันก็จะเริ่มเหลืองเริ่มขาวถ้าเราเอาไว้นาน
อืม ถ้าอันนี้คือเปรี้ยวแล้วบอก
ๆอันนี้คือหมั่นไส้ปลาค่ะ
อ๋อ
ที่เป็นไส้เป็นไส้กับเขา
อันนี้ไข่อย่างเดียว อันนี้รวม
ไส้ไส้ผสมไข่